โค้งสุดท้ายของตลาดหน้าหนาวแล้วนะครับ แต่ว่ายูไนเต็ดยังไม่ได้ตัวกองกลางตัวรับที่ตามหาสักที แล้ว 5 คนนี้เป็น 5 คนที่ตรงใจกับคุณหรือเปล่าครับ ผมถามแฟนยูไนเต็ดนะ ลองคอมเมนต์เข้ามาแล้วกันนะครับ แต่ว่าสามารถติดตามกันได้ครับว่า 5 คนที่ว่าเนี่ยคือใครในเกมเองละเลงข่าวครับ
อร่อยติดขอบชอบชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กับอาหารยอดคุณ
เกมเองละเลงข่าว EP นี้ครับก็ถ้าถามว่าเรื่องราวของลิเวอร์พูลอยากทำไหมก็อยากทำนะ แต่ว่ามันก็เงียบมากในทางกลับกันครับยูไนเต็ดซึ่งเป็นเพื่อนรักของเราเนี่ยนะฮะยังมีปัญหาที่เป็นปัญหาใหญ่มิดฟิลด์ตัวรับเนี่ยเป็นอะไรที่แมนยูตามหามานานมากนะครับแล้วก็แน่นอนว่าจิ๊กซอว์ตัวนี้เป็นจิ๊กซอว์สำคัญมากๆที่จะทำให้แผนของราล์ฟ รังนิกเนี่ยดูเข้มข้นขึ้นในแง่ของการ pressing ด้วยเนาะแล้วก็การดูแลพื้นที่แดนกลางนะครับซึ่งหลายรายชื่อนะครับที่ผ่านเข้ามาแล้วก็ผ่านไปนะฮะแต่ว่านี่คือ 5 คนที่ผมคิดว่ามันเหมาะสมและควรจะคว้ามาให้ได้อย่างน้อยๆสักคนหนึ่งเหอะสักคนหนึ่งจากใน list เนี้ยผมว่าควรจะคว้าให้ได้นะครับคนแรกเลยครับโอเรเรียงชูอามานี่ครับชูอามานี่เป็นมิดฟิลด์ดาวรุ่งชาวฝรั่งเศสวัย 21 ปีนะครับนี่คือหนึ่งในนักเตะที่ถูกจับตามองมากที่สุดในตลาดนักเตะรอบนี้แม้ว่าจะยังมีสัญญาการค้าแข้งอยู่กับโมนาโกไปจนถึงปี 2024 ก็ตามนะครับในฤดูกาลนี้เนี่ยชูอามานี่ลงเล่นให้โมนาโกรวมทุกรายการไปแล้วทั้งหมด 2,222 นาทีครับมากที่สุดเป็นอันดับที่ 2 ของทีมรองจากผู้รักษาประตูตัวจริงอย่างอเล็กซานเดอร์นูเบลครับที่ลงเล่นไปทั้งหมด 2,430 นาที นอกจากนั้นครับชูอามานี่ยังมีเปอร์เซ็นต์การ tackle และตัดบอลสำเร็จสูงที่สุดในทีมเรียกว่าสถิติเวอร์วังอลังการแบบนี้มันก็เลยทำให้แฟนแมนยูหลายคนนะครับโหยหาผู้เล่นแบบนี้เลยคือแบบฉบับของกองเต้นึกภาพนะคล้ายๆกองเต้เพื่อเอามาเล่นคู่กับป็อกบาอะไรเงี้ยจริงๆเนี่ยป็อกบาก็ไปแล้วเนาะก็ช่วงหลังในชูอามานี่เนี่ยก็ได้รับโอกาสในทีมชาติด้วยนะครับแล้วก็ได้ลงเล่นคู่กับป็อกบาด้วยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งที่น่าจับตามองมากๆชูอามานี่ก็เป็นกองกลางที่มีความครบเครื่องเลยนะครับเชสฟาเบกัสเนี่ยเคยออกปากชมเลยบอกว่านี่คือกองกลางสมัยใหม่ที่มีศักยภาพมากพอจะเป็น complete midfielder ซึ่งสามารถทำหน้าที่ทุกอย่างในแดนกลางได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากความสามารถที่ล้นเหลือในเรื่องของการเข้าปะทะตัดบอลและทำลายเกมของฝั่งตรงข้ามแล้วเนี่ยนะครับเจ้าตัวเนี่ยยังมีส่วนสูงที่มากถึง 187 เซนติเมตรซึ่งทำให้สามารถเล่นลูกกลางอากาศได้ดี อีกทั้งยังมีจุดเด่นในเรื่องของการเปลี่ยนจากเกมรับเป็นเกมรุกได้อย่างลื่นไหลด้วยทำให้เจ้าตัวเนี่ยนะครับมีความสารพัดประโยชน์ในแดนกลางมากๆเล่นได้ทั้งกับระบบ double pivot นะครับหรือจะยืนปักหลักหน้าแผงหลังตัวเดียวคอยปัดกวาดทำลายเกมก็ไม่ติดขัดครับถ้าหากว่าราฟรังนิกกำลังมองหามิดฟิลด์ตัวกลางสักคนที่มีความสมดุลแล้วเนี่ยนะครับผมว่าคนนี้ดีเลยเพราะเขาสามารถทำลายจังหวะการเล่นของคู่แข่งและยังสามารถขับเคลื่อนบอลไปยังข้างหน้าได้ด้วยชัวเมนี่เป็นอีกหนึ่ง choice ที่น่าสนใจสำหรับยูไนเต็ดครับต่อกันที่อีกหนึ่งคนครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งครับบูบาก้ากามาร่านั่นเองครับนอกจากชัวเมนี่แล้วเนี่ยนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังตกเป็นข่าวพัวพันในการคว้าตัวบูบาก้ากามาร่ามิดฟิลด์วัย 22 ปีครับซึ่งเป็นห้องเครื่องแดนกลางจากลีกเอิงของโอลิมปิกมาร์เซยนั่นเองครับเชื่อไหมครับว่าจริงๆแล้วบูบาก้ากามาร่าเนี่ยนะครับเขาเริ่มต้นการเป็นฟุตบอลอาชีพด้วยตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะครับก่อนที่เขาจะกลายเป็นมิดฟิลด์ตัวรับดาวรุ่งที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในฝรั่งเศสเวลานี้เลยครับคือตั้งแต่ยุคอันเดรวิลาโบอาสยังคุมมาร์เซยแล้วนะครับกามาร่าเนี่ยถือเป็นแกนหลักในแดนกลางที่คอยเก็บงานปัดกวาดพื้นที่อันตรายทำให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยนะครับสามารถเติมเกมรุกได้อย่างมีอิสระมากยิ่งขึ้นในปัจจุบันครับภายใต้การคุมทัพของชามปาลีเนี่ยนอกจากจะทำหน้าที่ในตำแหน่งของกองกลางหมายเลข 6 ให้กับทีมได้อย่างดีแล้วเนี่ยนะครับเจ้าตัวยังมีพัฒนาการที่โดดเด่นมากขึ้นในเรื่องของการมีส่วนร่วมกับเกมรุกและการปั้นเกมด้วยนะครับแม้ว่าจะไม่ได้ดูครบเครื่องเรื่องต้มยำทั้งเกมรับและเกมรุกเท่ากับชัวเมนี่ครับแต่ว่ากาเมร่าเนี่ยเป็นมิดฟิลด์ตัวรับสไตล์ต้นตำรับขนาดแท้ครับสามารถปัดกวาดทำลายเกมคู่แข่งได้อย่างมีประสิทธิภาพนอกจากนั้นเนี่ยยังมีพลังงานเหลือล้นมากพอสำหรับการเล่น pressing ซึ่งเป็นแท็กติกที่ราฟรังนิกเชี่ยวชาญอีกด้วยครับที่สำคัญนะครับที่ทำให้กามาร่าเนี่ยตกเป็นข่าวพัวพันกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่อนข้างเยอะเนี่ยคือเจ้าตัวเนี่ยกำลังจะหมดสัญญากับโอลิมปิกมาร์เซยในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ครับและถ้าหากไม่อยากเสียนักเตะไปแบบฟรีๆเนี่ยนะครับในอีกไม่กี่เดือนเนี่ยมาร์เซยก็จำเป็นที่ต้องขายเจ้าตัวไปในราคาประหยัดในงบช่วงตลาดนักเตะหน้าหนาวรอบนี้ อยากให้เป็นแบบนั้นนะครับคนต่อมาครับคนนี้น่าจะเป็นคนที่แฟนยูไนเต็ดใฝ่ฝันมากที่สุดแต่มันอาจจะเกิดขึ้นได้ยากมากในตลาดหน้าหนาวรอบนี้แต่เป็นตลาดอื่นก็ไม่แน่นะดิแคนไรซ์นั่นเองครับใช่ไหมตอบสิใช่สิผมรู้แฟนยูไนเต็ดหลายคนน่าจะอยากได้ดิแคนไรซ์ครับคือคนนี้คงไม่ต้องสาธยายอะไรมากมายนะครับเพราะว่าไรซ์เนี่ยคือกองกลางที่เนื้อหอมที่สุดในเกาะอังกฤษณเวลานี้อย่างไม่ต้องสงสัยเลยครับนี่คือเด็กปั้นที่เติบโตมาจากศูนย์ฝึกคอปแฮมของเชลซีครับและเป็นเพื่อนร่วมรุ่นของเมสันเมาท์ตอนนี้กำลังกลายเป็นกำลังหลักของเวสต์แฮมด้วยรวมถึงทีมชาติอังกฤษด้วยก็เช่นกันนะครับนอกจากนั้นเนี่ยนะครับในซีซั่นนี้เนี่ยเขายังคงรักษาฟอร์มการเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมครับสถิติจากการลงเล่นในซีซั่นนี้เจ้าตัว tackle ไปทั้งหมด 51 ครั้งสำเร็จมากถึง 55% ครับตัดบอลคู่แข่งได้มากถึง 40 ครั้งและชนะการดวลกลางอากาศมากถึง 28 ครั้งด้วยกันนะครับที่สำคัญครับเจ้าตัวยังสามารถทำหน้าที่ได้อย่างแนบเนียนจากการจ่ายบอลทั้งหมด 1,222 ครั้งในลีกฤดูกาลนี้เยอะเหมือนกันนะครับเปอร์เซ็นต์การจ่ายบอลสำเร็จของเจ้าตัวก็สูงแบบเกือบจะ 90% เลยอะนอกจากที่เจ้าตัวจะมีศักยภาพในการเล่นเกมรับและจ่ายบอลที่แม่นยำแล้วเนี่ยสิ่งที่เหนือกว่าคนอื่นๆในลิสต์รายชื่อที่เรากำลังพูดถึงครับคือสถิติการลงเล่นให้เวสต์แฮมรวมทุกรายการในฤดูกาลนี้ครับไรซ์ทำมาแล้วทั้งหมด 3 ประตูกับ 4 แอสซิสต์ค่าเฉลี่ยการมีส่วนร่วมในการทำประตูถือว่าเยอะมากที่สุดในลิสต์เลยนะครับ คือความเก่งกาจของเจ้าตัวเนี่ยแฟนๆยูไนเต็ดผมว่ารู้กันดี แฟนทุกทีมรู้กันหมดว่าดิแคนไรซ์เก่งยังไงครับ เกมล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งจะเจอกันไปสดๆร้อนๆแล้วแฟนยูไนเต็ดก็บอกว่ามึงมาอยู่กับกูเถอะไรซ์เองก็เคยออกมาอ่อยว่า แหมเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดมันชอบจริงๆงั้นก็มาอยู่ด้วยกันเลยสิ แต่ปัญหามันคือค่าตัวต่างหากครับ มันน่าจะแพงมากยูไนเต็ดจะพร้อมทุ่มหรือเปล่าในตลาดหน้าหนาวผมว่าไม่ แต่ตลาดซัมเมอร์ไม่แน่ครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าเขาโตมาจากคอปแฮมของเชลซีไม่แน่เหมือนกันนะครับว่าเชลซีอาจจะยื่นเข้ามา bid ครั้งนี้ด้วยเหมือนกัน และจะเป็นการประมูลราคานักเตะของอังกฤษอีกครั้ง และมันอาจจะทำลายสถิติของแจ็คกรีลิชก็เป็น ได้เพื่อนๆคิดว่าไงครับผมว่ามีสิทธิ์นะผมว่ามีสิทธิ์เอาล่ะคนที่4ครับชาวปาลินยาครับใครที่ติดตามเชียร์ทีมชาติโปรตุเกสเนี่ยผมว่าคงรู้จักมิดฟิลด์ของ Sporting Lisbon คนนี้ดีนะครับจริงๆถ้าต่อให้เป็นแฟนบอลอังกฤษเนี่ยก็ถ้าได้อัปเดตข่าวสารเนี่ยก็น่าจะคุ้นหูกับชื่อของเจ้าตัวพอสมควรชาวปาลินยาเคยตกเป็นข่าวในการย้ายทีมกับวูฟแฮมตันและท็อตแนมฮอสเปอร์มาก่อนนะครับแม้ว่าสุดท้ายเนี่ยจะไม่เกิดขึ้นจริงก็ตามโดยสไตล์การเล่นของปาลินยาจะออกแนวกองกลางตัวรับเชิงบู๊ครับซึ่งจะแข็งแกร่งยามเข้าปะทะทั้งยังได้เปรียบในเรื่องของสรีระร่างกายครับเพราะว่าปาลินยาเนี่ยสูงถึง190เซนติเมตรก็เลยเหมาะมากๆที่จะเป็นตัวแทนของมาติชที่สูง194เซนติเมตรนะครับแม้ในเรื่องของการจ่ายบอลเจ้าตัวจะเน้นแบบ play safe นะครับจ่ายบอลง่ายแต่ว่านานๆครั้งก็มีทีเด็ดในเรื่องของการวางบอลยาวเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถูกนำมาใช้งานภายใต้การคุมทัพของรังนิกเนี่ยและสามารถพัฒนาต่อยอดได้ตามแท็กติกเนี่ยผมต้องบอกว่าถ้าจะเอาเกมรับขนาดแท้เนี่ยชาวปาลินยาโอเคเลยนะตัดเรื่องเกมรุกไปนะชาวปาลินยาน่าจะโอเคตอนนี้เจ้าตัวมีสัญญาอยู่กับลิสบอนถึงปี 2025 ครับและมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ 60 ล้านยูโรไม่ไกลเกินเอื้อมนะผมบอกเลยยูไนเต็ดถ้าอยากได้เนี่ยราคานี้ไม่ไกลเกินเอื้อมเลยนะครับปฏิเสธไม่ได้นะครับด้วยชื่อชั้นของแมนยูไนเต็ดเนี่ยยังไงก็ต้องล่อตาล่อใจชาวปาลินยาได้ไม่ยากนะครับอีกทั้งเนี่ยอาจจะมีโอกาสได้ร่วมเล่นกับบรูโน่ ฟ r ร์นันเดสและคริสเตียโน Ronaldo ซึ่งเป็นชาวโปรตุเกสเหมือนกันเพราะว่าชาวปาลินยาก็อยากมานะและจะรุ่นน้องร่วมชาติอย่างเดียโก้ดาโลอีกก็น่าสนใจกลายเป็นโปรตุเกส connection อะไรแบบเนี้ยรวมถึงตอนนี้เนี่ยนะครับถ้าแมนยูยื่นข้อเสนออย่างจริงจังเข้าไปเนี่ยผมคิดว่ามีสิทธิ์เป็นไปได้เลยนะครับเราอาจจะได้เห็นปาลินยามาจอยกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้ขึ้นอยู่กับแมนยูแล้วครับว่าสนใจในตัวชาวปาลินยาจริงแท้แค่ไหนนะครับอ่ะไปที่คนสุดท้ายครับอามาดูไฮดาร่าครับไฮดาร่ากลายเป็นที่รู้จักในหมู่แฟนบอลยูไนเต็ดอย่างรวดเร็วนะครับหลังจากที่ราฟ ลังนิกเข้ามารับงานคุมทีมต่อจากโซชาอย่างเป็นทางการเนื่องจากว่าสื่อเนี่ยประโคมข่าวชัดเจนครับว่ารังนิกอยากได้ศิษย์คนนี้มาอยู่ในทีมครับไฮดาร่าเล่นได้หลายตำแหน่งมากในแดนกลางนะครับชอบที่จะเคลื่อนที่ไปทั่วสนามเลยทักษะในการจ่ายบอลทั้งสั้นและยาวก็ดูดีมีอนาคตมากๆแม้ด้วยส่วนมากแล้วเนี่ยจะชอบจ่ายบอลระยะสั้นนะครับแต่เมื่อเราพิจารณาจากค่าเฉลี่ยในการจ่ายบอลขึ้นหน้าเนี่ย 6.75 ครั้งต่อ 90 นาทีก็ต้องบอกว่าดูดีกว่าเฟร็ดนะครับเพราะเฟร็ดเนี่ยจ่ายบอลเพียง 5.12 ครั้งต่อ 90 นาทีครับรวมถึงแม็กโทมิเนเองเนี่ยก็จ่ายบอลขึ้นหน้าเพียงแค่ 4.71 ครั้งต่อ 90 นาทีเหมือนกันก็จริงๆดูเหมือนว่าไฮดาร่าน่าจะโดดเด่นในบทบาทของ box to box ครับแต่ก็สามารถลงเล่นเป็นกองกลางตัวรับได้อย่างไม่เคอะเขินเลยซึ่งหากจะเปรียบภาพให้เห็นชัดเจนนะครับสไตล์การเล่นของเจ้าตัวเนี่ยผมว่าอาจจะคล้ายกับอันเดเอเรราซะด้วยซ้ำซึ่งก็เป็นอดีตนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับฤดูกาลนี้เจ้าตัวทำมาแล้ว3ประตูครับสิ่งที่ทำให้ไฮดาร่าดูจะมีภาษีดีกว่าเป้าหมายรายอื่นของยูไนเต็ดเนี่ยนะครับคือการที่มิดฟิลด์ทีมชาติมาลีรายนี้เป็นคนคุ้นเคยกับราฟลังนิกและคุ้นเคยกับระบบการเล่นของราฟลังนิกเป็นอย่างดีนะครับเนื่องจากเคยร่วมงานกันที่อาร์เบไลป์ซิกมาก่อนแล้วทำให้อาจจะไม่ต้องใช้เวลาในการปรับตัวเข้ากับแผนการเล่นมากมายนักเหมือนกับนักเตะคนอื่นๆเมื่อไม่นานมานี้ครับโอลิเวอร์มิสลาฟครับซึ่งดำรงตำแหน่ง CEO ของไลป์ซิกเนี่ยออกบอกว่าไฮดาร่าเนี่ยคือหนึ่งในนักเตะคนโปรดของรังนิกสมัยอยู่ที่ไลป์ซิกด้วยที่สำคัญนะฮะไฮดาร่าเองก็เคยออกปากมาแล้วว่าการย้ายมาค้าแข้งกับยูไนเต็ดเนี่ยถือเป็นความฝันในฐานะนักฟุตบอลของเจ้าตัวครับ ไม่รู้จะอ่อยยังไงแล้วนะครับ และด้วยเหตุผลทั้งหมดนี้นะครับ ต้องยอมรับว่าไฮดาร่าเนี่ยดูจะใกล้เคียงกับการเสริมทัพในตลาดรอบนี้ของยูไนเต็ดมากที่สุดเท่าที่ผมคิดได้นะครับ เพื่อนๆคิดว่าแคนดิเดต 5 คนนี้จะมีใครลงเอยกับยูไนเต็ดหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้ถ้านับวันนี้ที่เราลงคลิปคือ 28 29 30 31 1 อีก 4 วันก็หมดแล้วครับ ทันไหมนะ แล้วถ้าไม่ทันเพื่อนๆจะรู้สึก fail ไหม หรือว่าก็เฉยๆ อยากได้ใครลองคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับ นี่คือทั้งหมดของเกมเองละเลงข่าวครับ เจอกันใหม่ week หน้าเลยนะครับ ทางขอบสนามนะฮะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe พิมพ์ข้อความให้กำลังใจเกมเองและทีมงานกันได้รวมถึงคอมเมนต์เรื่องฟุตบอลกันอย่างสร้างสรรค์นะครับ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ
อร่อยติดขอบชอบชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กับอาหารยอดคุณ